สวัสดีค่ะทุกคนอย่าเพิ่งตกใจกับหน้าสดของเรานะคะ วันนี้ฤกษ์งามยามดีในการกลับมา vlog ของเราหลังจากที่ไม่ได้ vlog มานานมากนะคะ ก็วันนี้ก็คือวันที่ 22 พฤษภาคมนะคะ ซึ่งเป็นวันเกิดของกันกันนั่นเอง ที่ทุกคนก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวเราก็มีไปกินข้าวกันกรุบกริบนะคะ ตอนเย็น แต่สิ่งที่ต้องทำวันนี้คือเยอะมากนะคะ ทุกคน ก็เดี๋ยวเราต้องไปเอาเค้กใช่ไหมกลับมาแต่งหน้าทำผมแต่งตัว แล้วก็ไปรับเพื่อนๆแล้วก็ไปร้านนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะทันไหมเนาะแล้วแบบอากาศวันนี้ก็คือฝนตกสุด ก็คือกะว่าจะไป4:30แบบเอาแสงแดดถ่ายรูปสวยๆนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้แดดหรือว่าจะได้นั่งดูฝนนะคะ ก็มารอรุ้นกันนะคะ ว่าวันเกิดวันนี้จะเป็นยังไงจะผ่านไปได้ด้วยดีหรือเปล่านะคะ
ทุกคนและนี่นะคะก็คือของขวัญที่เรานะคะ หารกันซื้อให้กันกันนั่นเองนี่ หวังว่าจะชอบเด้อส่วนชิ้นนี้นะคะเป็นของ Special Gift นะที่อังอะซื้อให้ เป็นกางเกงนะคะ แบบว่าไว้ใส่ไปคาเฟ่อะไรแบบนี้ ก็หวังว่าจะชอบนะจ๊ะ
ของขวัญที่อังจะให้กันนะความจริงอะมีกางเกงแล้วก็มีคุกกี้ที่จะทำให้ด้วย แต่สภาพก็เป็นอย่างที่เห็นเลยทุกคน คือไม่ได้เลยนะคะ ก็เอากางเกงไปอย่างเดียวก่อน
ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาเอาเค้กแล้วนะคะ นี่ธีมสีฟ้าน่ารักมากนะคะ แล้วก็เขียนว่ากันกัน แล้วก็มีเทียนน่ารักมากนะคะ จากร้าน Melt In นะคะ ก็ไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ แต่ว่าสั่งเพื่อนแนะนำมาน่ารักดีนะจ๊ะ
ทุกคนเราไปเอาเค้กกันมาแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะแต่งหน้าแล้วนะคะ และเราขอตั้งชื่อช่วงนี้ว่าช่วงแต่งไปเมาส์ไปค่ะ ก็คือความจริงอะไม่ได้จะมีช่วงนี้หรอกทุกคน แต่ที่มีขึ้นมาเพราะอะไรรู้ปะเพราะมันมีเพื่อนคนหนึ่งอะเขาแกล้งเราค่ะเขาแกล้งแบบแกล้งเล้งเวอร์นะคะ ก็คือความจริงวันนี้สมาชิกที่จะไปใช่ไหมก็จะมีจีมีเบสมีกวางมีกันมีอัง แล้วก็มีนางนะคะ ซึ่งนางได้ทักมาบอกเมื่อคืนนะคะ ว่าน้ำอยากไปแล้วนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเพราะสาเหตุอะไรนะคะ ก็ขอสาบส่งตรงนี้ไว้เลยนะคะ ว่าจะไม่คุยด้วยก็จะเจอหน้านะจ๊ะของงานกันต่อนะคะ
จะมาเมาเจ้าของ
ว่าทำไมปีนี้ถึงเป็นธีมฟ้าขาวเหมือนปีที่แล้วนะคะ ก็คือปีที่แล้วธีมฟ้าขาวใช่ไหมแต่เจ้าของงานค่ะเขาใส่สีกรมหรือว่าดำก็ไม่รู้ ซึ่งทุกคนในงานใส่สีฟ้าขาวหมดแต่เจ้าของงานผิดธีมค่ะ ก็คือปีนี้นะคะ ก็ให้แก้ตัวนะคะ ก็มารอดูนะคะว่าจะฟ้าขนาดไหนนะ ทุกคนเราทำไงดีกับฝน ฝนตกหนักมาก ตอนนี้นะคะเราก็ขับรถไปรับสมาชิกในแก๊งก่อนนะคะ ก็หวังว่าไปถึงร้านฝนจะหยุดตกเด้อ อยากจะร้องไห้ และตอนนี้นะคะเราก็มารับสมาชิกคนที่หนึ่งกวางจีค่ะ ก็เดี๋ยวไปรับจีกับเบสนะคะ แล้วก็ไปรับเจ้าของงาน เย้ vlog <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็ถึงร้านแล้วทุกคนร้านไม่มีคนเลยคือแบบเงียบมาก
ฝนตกด้วย
นี่ก็คือเจ้าของวันเกิดนะคะ
สวัสดีครับ
คือแบบ ไม่ได้ทำบุญใช่ไหมเมื่อเช้า
ครับกันจี
ไม่ได้ทำบุญไง
ใช่ไม่ได้ทำบุญตอนเช้า
ฝนก็เลยตกทุกคน
เพราะว่าตื่นเที่ยงแล้วนะครับ
ใช่ เดี๋ยวไปหาแบบว่าสมาชิกดีกว่า
ทุกคนตอนแรกคิดว่าจะถ่ายตรงนี้
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู
มันสวยมาก
สมาชิกทักทายหน่อยค่ะ คุณกวางจี้นะคะ คุณคติพันธ์ทักทายหน่อยค่ะ อุ้ยคนนี้เต็มสุดนะคะ แล้วก็องครักษ์ของคุณคติพันธ์นะคะ
ใช่เกาหลีเกาหลี
<laughs> นี่ก็คือโต๊ะของเรานะวันนี้โคนอาหารมาแล้วนี่น่ากินมาก สั่งมา10 ล้านอย่างนะคะ ขอบคุณนะคะ วันนี้ผู้ใหญ่ใจดี
มัน
แล้วอะไร
ดีมั้ย
โอเค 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 แล้วก็ดับมาเลย
ไปดับมาอะไรอ่ะ
จุดใหม่ เจ้าของวันเกิดเราก่อนแป๊บนึงนะ
ก็เป็นซีนแบบ ซีนแล้วนะ
เออ
ไอการพอใจไหมอ่ะ
น่ารักมาก
เวนละ
ต่อไปนะคะ เป็นพิธีส่งมอบของขวัญทุกคน
ขอบคุณครับ
อันนี้ของกูนะสีชมพูอ่ะ แล้วก็อันนี้อาหารกันทุกคน
ทุกคนถุงแรกนะครับ
เราอีอังกูเกลียดยัง
ว่าซังน้ำหอมขอบคุณมาก
ไอ้การมึงปลอมอ่ะ
จริงเหรอ
เอาใหม่ได้ไหม
เอาใหม่ไหม
เหมือนไม่ดีใจอ่ะ
เทคที่สอง
ถุงแรกนะครับอันนี้เป็นของแบบของกลุ่มเพื่อนๆนะ เห็นไหมว่าแล้ว
ปลอมกว่าเดิม
เห็นไหมว่าแล้วมันไม่ได้อ่ะ
มันต้องอินได้ยังไงเอามือออกกูก่อนถุงแรกนะคะเป็นถุงของจากกลุ่มเพื่อนๆนะ
ต้องแบบนี้
ได้เหรอ
ต้องแบบนี้
ได้ก็ได้ โอเค ผ่าน
โอ้ ขอบคุณมาก
ตุยดีกว่า ไหน
ข้างสีขาว
ครีมหรือเปล่า
สีครีมหมอ
ต้องบอกสิ
แต่เราใส่เลยตอนนี้ ไม่อยากพูดขอบคุณเยอะ
จีรู้สึกยังไงบ้างคะกับวันนี้
ไม่อยากพูดขอบคุณเยอะเลยเดี๋ยวปลอม
มีความสุขค่ะ
ปลอมมากอะ เป็นไงบ้างคะ จบ สถานการณ์ตอนนี้คือฝนตกหนักมากถึงมากที่สุดนะคะ โอ้ my god อะไร
การเอาเพิ่มแสงอีกไม่ได้หรอเพิ่มแสงอีกไม่ได้หรอ
ปิด vlog แล้วปิด vlog ปิด vlog เพิ่มแล้วอ่ะ
หยิบเปิดแฟลชก่อนครับเปิดแฟลช
บ๊ายบายค่ะทุกคนเจอกันใหม่นะคะทริปหน้าที่จังหวัดอะไรดี
แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าพึ่งก่อนเดี๋ยว หนึ่งสองสาม
เอา ปิดดิ เจ้าของวันเกิดปิดอ่ะ
แบบนี้เหรอ
ทุกคน
ก็
ครับวันนี้ก็จบเป็นแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ happy birthday กันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณทุก คนมากนะครับ
ปิดเถอะกวางปิดเลย
บ๊ายบายค่ะทุกคน
บาย